ดีครับผม กดติดตามช่อง ดูหนังกดติดตามครับ ขอข่าวสวัสดีครับของวันนี้เรามาดู จากผึ้งน้อยไป แล้วพี่ชายแต่ ใคร อย่าเตะครับเพราะนั้นไปชมกันเลยครับ
อ้าวพี่ไก่
อ้าว
เป็นไงบ้างวันนี้รายได้เยอะไหม
อ้าวเยอะสิโถไม่เยอะได้ไงระดับนี้แล้วโอ้นี่พี่จะโชว์อะไรให้ดูเป็นไงเป็นไงเยอะหรือไม่เยอะล่ะนี่1 2 3 4 5 6 7โหได้เกือบพันเนี่ย
โอ้โห เยี่ยมไปเลยพี่ไก่ <laughs> แล้วพวกพี่ไข่ล่ะ
ไข่อ๋อไอ้พวกนั้นเหรอ ก็อยู่ในตลาดนั่นแหละ เห็นพวกมันวิ่งส่งของให้วุ่นเลยอะสงสัยลูกค้าจะเยอะเหมือนกัน
แบบนี้พึ่งต้องให้รางวัลซะแล้ว เย็นนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวพึ่งจัดให้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะพูดอย่างนี้กันลาปากดิ <laughs> ไปหาพวกไอ้ไข่กัน
โอเคไป
ปิ้ว
นี่พวกเองมารังแกพวกข้าทำไมวะ พวกเองแย่งลูกค้าข้าทำไมวะ แบบนี้มันต้องโดนสั่งสอน อย่าทำมันเลยกล้าเหือไอ้เตี้ย ถึงจะเล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนูนะเว้ย
เตี้ยแล้วมันหนักส่วนไหนของพวกแกวะ
ปากดีแบบเนี้ยโดนกระทืบ
พี่ไก่ทำไมวันนี้ตลาดวายเร็วจัง
โอ้โห น้องพึ่งครับ อันนี้มันเที่ยงแล้วนะครับ 10 โมงเขาเก็บของกลับบ้านกันหมดแล้ว
เราไม่เห็นเจอพวกพี่ไข่เลยล่ะ
ก็คงอยู่หลังตลาดละมั้ง ไปเดี๋ยวพาไป
จ้ะ เกิดอะไรขึ้นพี่ไข่
ไม่ต้องถามแล้วไปช่วยพวกเราก่อน
หยุดอย่ารังแกพี่ชายฉัน
ได้ข่าวว่าน้องสาวพวกแกสวย ไม่นึกว่าจะสวยขนาดนี้
เฮ้ยอย่ายุ่งกับน้องสาวข้านะเว้ย
อย่าแซะไอ้เตี้ย
ชื่อ กิน
จำไว้ ต่างคนต่างทำมาหากิน อย่าคิดมาทำร้ายพี่ชายฉันอีก ไม่งั้นพวกแกเจ็บยิ่งกว่านี้ ไป กลับกันเถอะ
โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับ สามารถใครครับ กดติดตามช่องดูหนังกดติดตามครับ วันนี้วันจันทร์วันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ตอนนี้หมดเวลาแล้ว พบกันจันทร์หน้า วันนี้สวัสดีครับ